วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ Ionity Rygge นะ ใกล้ๆออสโลนะ แล้วก็ โอเค ตอนนี้เวลามันผ่านไปเยอะนะ เพราะว่าผมได้ test ระยะทางได้ test ดูว่ามันวิ่งได้ไกลแค่ไหนนะครับ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าที่ผ่านมา หก ชั่วโมงเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นต้องดูวิดีโอนั้นนะครับ <laughs> ตอนนี้เรามาถึงนี่แล้ว เตรียมตัวจะกลับไปออสโล ยังไม่ได้ไปออสโลนะครับกำลังชาร์จรถเมื่อกี้นี่ได้เติมนิดหน่อยมันชาร์จเร็วมากแล้วนะ ร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์แล้วเกือบ ร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ตอนนี้มันเริ่มชาร์จช้าลง ผมสงสัยว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่ามัน rapid gate นะมันแบตเตอรี่มันอาจจะ overheat แต่มันน่าจะชาร์จเร็วกว่านี้นะ ใช่ ถ้าแบตเตอรี่มันเย็นกว่านี้มันจะมันน่าจะเป็นประมาณแปดสิบ กิโลวัตต์นะครับ เนี่ยให้ดูนะ อุณหภูมิแบตเตอรี่อ่ะมันเป็น สี่สิบแปด องศานะครับแล้วเนี่ยอันนี้มันไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าเดลต้ามันเป็นอันนี้เป็นเซลล์ที่มันเย็นสุด และอันนี้เป็นเซลล์ที่มันร้อนสุดนะครับ มันต่างกันตั้ง สิบสอง องศา เฮ้ยอยู่รถเป็นไรเนี่ย อยู่ดีก็ดับ เอ้ยเราเราต้องเราต้องเปิด my room mode เออนี่ไม่นะไม่นะ แต่ว่าเนี่ย อย่างนี้นะ มันไม่ดีนะ เพราะว่าถ้าแบตเตอรี่มันเย็นไป อันนี้มันทำให้แบตเตอรี่ cold gate ถ้าแบตเตอรี่ร้อนไปนี่มันทำให้แบตเตอรี่ rapid gate <laughs> ถ้าเป็น Tesla นะ มันจะต่างกันน้อยมากเลยประมาณ หนึ่งถึงสอง องศานะส่วนใหญ่นะครับขนาด E G M P platform แปดร้อย โวลต์ type นะ เหมือน Ioniq ห้า Ioniq หก กับ อี วี หก มันก็เหมือนกัน มันก็จะต่างกันเยอะมากเลย ประมาณ สิบสอง องศา ผมเคยเห็นมากกว่านี้ด้วยอ่ะโอเค แต่ว่าเอาไงตอนนี้ เนี่ยตีสามเกือบตีสี่แล้ว เราใกล้จะถึงออสโลนะ แล้วก็ผมก็กะว่าจะรีบไปออสโลแล้วก็รีบออกจากประเทศก่อนมันเริ่มมีรถเยอะนะ <laughs> ไม่รู้จะพอไหมเนี่ย เรามี ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ อ่ะ โอเคปะแล้วถ้าคุณสงสัยว่าทำไมเราไปเอ่อไปเที่ยวบ่อยช่วงนี้อ่ะ เพราะว่าเราจะหนีรุส รุสมันเป็นมันเป็นนักเรียนที่กำลังเอ่อกำลังฉลองนะ แล้วเขาจะฉลองช่วงนี้ แล้วเขาจะรวมกันแล้วก็ซื้อบัสรถเมล์แล้วก็มีสเตอริโอดังมากเลยนะ แล้วก็ไปเที่ยวแทบจะทุกวันเลยนะ เรากำลังชาร์จที่นี่แล้วก็เราจะรีบชาร์จไม่รู้สักครึ่งชั่วโมงมั้ง จะต้องเข้าไปบ้าน จะต้องเอาหมาออก แล้วก็ โอ้โห เนี่ยมัน ที่ผมได้พูดถึงว่ามันเสียงดังมากใกล้บ้านนะเพราะว่าแถวนี้นะ มีรถเมล์เยอะมากแล้วก็มีนักเรียน เพียบเลยแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ ทุกเสาร์อาทิตย์แต่ว่าถ้ามันอากาศดี วันธรรมดาเขาก็ออกมา เสียงดังกินข้าว เอาขยะทิ้งไปเลย สุดยอดเลยเดี๋ยวเราจะต้องผ่านไปเดี๋ยวเดินไปไหนดีเดินไปทางนี้ไม่อยากจะผ่านมีคนเยอะเนี่ย เออนะ ก็ ไม่อยากจะอยู่นี่นานไปอาจจะเป็นสักครึ่งชั่วโมงก็นะแล้วก็ระหว่างนี้ก็ชาร์จรถหน่อยแล้วก็ไปไปเอาของ โอ้โห เดี๋ยวออกไปนี่หน่อย เนี่ยรถเมล์รถเมล์เพียบเลย <laughs> เออ โอ้โห มันมารวมกันที่นี่อ่ะแล้วเราอยู่ร้อยเมตรจากนี่อ่ะเสียงดังมากแล้วนะกลางคืนตอนนี้ตีสองโอ้ย โอเคอ่ะปิดบ้านปิดบ้าน โอเคเนี่ยที่ชาร์จแล็ปท็อปแล้วก็มี baby shampoo แล้วก็มีของเล่นไปนิดหน่อยนะ โอเคอันนี้แชมพูเราซื้อที่ไหนก็ได้แล้วก็ อย่างอื่นนี่ก็ช่างมันก็ได้แต่ว่าผมก็ขับรถมาที่นี่อยู่แล้วเพราะว่ากำลัง test รถนั่นนะ ตอนนี้ก็กลับไป Gøteborg กันนะ ตำรวจมานะครับเนี่ยผมก็สงสัยว่าทำไมอยู่ดีมันเงียบมาก็เพราะว่า <laughs> ไม่มีใครกล้าเปิดดังแล้ว แต่ว่ายังไงมันก็เสียงดังไปเนี่ยหมู่บ้านเยอะแยะเลยแถวนี้นะใครๆก็โดนรบกวนเขาก็คงจะโทรมาหาตำรวจแล้วตำรวจก็ต้องมาที่นี่นะแต่ว่าโอเคนะเนี่ยหนีไปจากนี่เลย โอเคตอนนี้เรามี เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เรารับ ยี่สิบ กิโลวัตต์มันเริ่มชาร์จช้าแล้วนะเราอยู่นี่ตั้งครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าเราจะขับไปตรงไปนี่ได้ไหมอ่ะ ขับไป สองร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรไปสเปกเกอร์ เออโอเคมาตอนนี้ตีห้ากว่าแล้วนะ เราจะรีบออกจากเมืองนี่นะกว่ามันจะมีรถเยอะนะเพราะว่าอันนี้เป็นวันธรรมดาเนี่ยวันธรรมดาแล้วก็คนเขาก็พอร์ตี้กันเนี่ย <laughs> เรามาถึง Ionity Strömstad นะแล้วก็ผมต้องการชาร์จที่นี่ ไม่ใช่เพราะว่ารถมันแบตต่ำนะเรามีตั้ง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผมต้อง nap นิดหน่อยเริ่มง่วงแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ย ขนาด สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้มันจะโชว์เบียร์ไม่ใช่ แล้วก็รับตั้งเกือบหนึ่งร้อยกิโลวัตต์แล้วนะเนี่ยถ้าแบตเตอรี่มันไม่ร้อนไปนะมันก็ละมันก็แบบ มันก็ชาร์จเร็วได้นะคันนี้อ่ะ อืมก็ดีแต่ว่าโอเค ตอนนี้คงจะพักนิดหน่อยเออใช่ใช่เนี่ยเนี่ยแล้วสังเกตนะว่าผมได้ชาร์จหลายครั้งแล้วเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่เมื่อวานนะแล้วก็มันก็ยังไม่ลดความเร็วนะ ถ้ามัน throttle นะ มันจะเป็น ห้าสิบ กิโลวัตต์ตอนแรกนะ แล้วก็ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่มันอาจจะเป็นแค่ สามสิบ กิโลวัตต์จำไม่ได้แล้วมันจะช้ามากเลยเนาะก็แปลว่าแสดงว่าตอนนี้ยังไม่ throttle นะ เราได้อยู่นี่ตั้งหนึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนะครับโอ้ เอ้ยผมได้หลับนิดหน่อย แล้วก็ตอนนี้เราเรามี เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เออมันมันชาร์จเสร็จแล้วเนี่ย มันหยุดเองนะ ผมก็ไม่รู้ทำไมมันไม่ชาร์จถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์กว่ามันจะหยุดนะ โอเค เดี๋ยวเราจะขับไปอีก หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรไปเอ่อ Spekeröd เราจะ test ดูว่ามันชาร์จเร็วหรือว่าช้าตอนเนี้ย เรามาถึง Ionity นะครับ แล้วก็ตอนนี้เรารับ แปดสิบ กิโลวัตต์ โอ้ แปลว่ามันยังไม่ลดความเร็วนะเนี่ย ฮะ เราชาร์จกี่ครั้งแล้วนะหรือว่ากี่เปอร์เซ็นต์ กี่ cycle แล้วนะแล้วมันยังไม่ลดเลยนะ ถ้ามันลดความเร็วนี่มันน่าจะเป็นประมาณ ไม่รู้นะ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่มัน น่าจะเป็น สามสิบ กิโลวัตต์มั้ง อันนี้นี่เกือบ แปดสิบ เลย โอ้โห โอเค ผมต้องชาร์จสักพักหนึ่ง เพราะว่าที่ Airbnb นั่นมันชาร์จช้า เออที่มันไม่ได้ช้าหรอก มัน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 เร็วนั่นเป็นสามเฟส แต่ว่ารถคันนี้อ่ะมันใช้สามเฟสไม่ได้ ก็กลายเป็นรับแค่สองกิโลวัตต์ <laughs> แทนที่มันจะรับได้สักห้ากิโลวัตต์นั่นน่ะ เฮ้ย นี่วะเฮ้ย ฮะ เมื่อกี้นี่เรายังรับ สี่สิบ กิโลวัตต์แล้วอยู่ดีๆก็ บึ้ง สิบ กิโลวัตต์ แปลว่าเราเพิ่งจะเจอ limit นะครับ สามจุดแปด charging session แล้วมันก็กลายเป็น สิบ กิโลวัตต์ช้ามากแล้วนะ แล้วตอนนี้มันจะช้าอย่างนี้นะ อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะ ก็มันจะเร็วขึ้นนะ โอเค ตอนนี้ก็ เออ กลับไปบ้านมั้ง โอเค ตอนนี้เราขับช้าหน่อยนะ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันจะเป็นประมาณ เก้าสิบหก จี พี เอส speed นะครับ เราจะประหยัดไฟฟ้านิดหน่อย แล้วก็ผมจะขับไปที่ McDonald's มันจะมี ห้าสิบ กิโลวัตต์ charger ลองไปชาร์จที่นั่นดูว่ามันจะชาร์จช้าแค่ไหนนะ <laughs> ผมจะพยายามเติมให้มันแบตเตอรี่มันสูงสุดนะ เอ่อตอนแรกกะว่าจะเติมถึงสัก เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็แค่ แปดสิบ แล้วก็หรือว่าอะไรเนี่ย เจ็ดสิบแปดโอเค นั่นนะเราจะเติมมากสุดแล้วก็จะหยุด ดี ซี charge แล้วก็รอให้มัน cool down ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็จะ เอ ซี charge อย่างเดียวนะ ตอนนี้เรามาถึง McDonald's นะ ที่คุงอัดแล้วก็ ผมก็ต้องจอดเบี้ยวหน่อยเพราะว่ามันมีอะไรก็ไม่รู้มาบล็อก ที่ชาร์จเนี่ยอันนี้นะ ฝั่งนี้นะมันจะมี เอ่อ mark ไว้ว่าเป็น ที่ชาร์จนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้ไม่มีมันน่าจะมีเหมือนกัน เพราะว่าทั้งสองฝั่งนี่แหละมันมันเป็นที่ชาร์จ มันใช้ได้เพราะว่ามี ดี ซี แล้วก็มี เอ ซี แล้วมันมีรถสองคันชาร์จพร้อมกันได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะ เรารับ สิบ กิโลวัตต์ โอ้ <laughs> Game over ตอนนี้ไม่ต้องชาร์จ ดี ซี แล้วนะ วันนี้อ่ะ <laughs> มันจะช้ามากเลย <laughs> ถ้าเรามี สิบเปอร์เซ็นต์หรือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่มันจะเริ่มที่ประมาณ ห้าสิบ กิโลวัตต์ แล้วมันก็จะช้าลงช้าลงช้าลงแล้วก็ไหนๆมันจะช้ามากเลยนะ ตอนตอนมันไม่มี throttle นะ อ่าถ้าเป็น เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะ มันน่าจะรับ ไม่ใช่ตอนนี้มัน เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ใช่ ในจอเป็นเจ็ดสิบ ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะมันจะรับได้ตั้งโน่นอ่ะห้าสิบหรือว่า สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลวัตต์นะ ก็ชาร์จเร็วนะ ตอนนี้นี่ ไม่มีความหมายแล้วเนี่ย <laughs> คิดว่าตอนนี้จะกลับบ้านหรือว่าไปหา บ้านที่ Airbnb แล้วก็ไปชาร์จที่โน่นแทนนะ <laughs> เรามาถึงบ้าน Airbnb นะครับ แล้วก็เราก็รับ สอง กิโลวัตต์นะ รถมันคำนวณว่ามันต้องใช้เวลา แปด ชั่วโมง <laughs> จะชาร์จจาก แปดสิบสาม ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เออโอเค แต่ว่าเนี่ยที่จริง เอ่อที่บ้านนะที่ออสโลนะครับ ผมมี มันเป็นมันเป็นแบบที่ชาร์จหรือว่ามันเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งนะ ที่มันมันจะ convert สาม เฟสไปหาหนึ่งเฟสนะครับ ถ้าใช้กับคันนี้มันน่าจะเหมาะดีนะ ปัญหาคือ input ของนั้นอ่ะ มันจะต้องเป็น ปลั๊กสีแดงนะ นั่นน่ะมันมันเอาแบบ type ทู อย่างนี้เป็น input ไม่ได้นะครับนั่นน่ะแล้วมันก็จะเป็น type ทู output นั่นน่ะ ถ้ามีแบบนั้นนี่ก็ดีนะ จะได้ใช้กับ Toyota เพราะมันไม่ support สาม เฟส <laughs> โอเค วันนี้นี่ก็ อากาศดี ผมดูพยากรณ์อากาศว่ามันจะมีฝนนะ ไม่รู้เมื่อไหร่นะ โอเค แล้วก็กับคันนี้นี่ กับ Toyota นี่ เพราะว่ามันชาร์จช้านี่ก็ต้อง เอ บี ซี ต้องต้องชาร์จตลอดนะ <laughs> โอเค ตอนนี้เราจะเข้าบ้าน แล้วก็เช็คดูว่า ลูกกับเมียเป็นยังไง สิบห้าองศา <laughs> no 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 เป็นเป็นแมวอ่ะฮะ You cat? Are you cat? No, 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 my microphone. <laughs> เออ
ชอบอยากได้ไมโครโฟน
<laughs> Oh, she goes for the second microphone.